ขอบคุณค่ะ
ให้คุณได้ใช้เวลากับการรังสรรค์เมนูโปรดอย่างเพลิดเพลิน ไปกับชุดครัวรุ่น Wasabi ที่ถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจ ผลิตจากไม้ยางพาราแท้ แข็งแรง ทนทาน มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานการออกแบบที่ลงตัวกับกระจกลอนคลื่น ช่วยเพิ่มมิติให้บ้านดูโปร่ง โล่ง สบายตา สบายใจ ในสไตล์ Natural Cozy สร้างบรรยากาศบ้านให้น่าพักผ่อน ราวกับได้พักร้อนท่ามกลางธรรมชาติ ตัวเฟอร์นิเจอร์ใช้เทคนิคการเซาะร่องไม้ที่มีเอกลักษณ์ ลงตัว ราวกับงานศิลป์ชิ้นใหม่ที่มีความประณีต พิถีพิถัน และคงเอกลักษณ์ลวดลายไม้ตามธรรมชาติ ใช้งานได้ยาวนาน แม้จะผ่านกาลเวลาก็ไม่ทำให้บ้านดูเชย Wasabi ยังเป็นเฟอร์นิเจอร์แนวคิดใหม่ ที่เลือกใช้วัสดุเป็นไม้ยางพาราหมดอายุ สะท้อนถึงความใส่ใจในการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ในแบบ Eco Living